สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เป็นยังไงกันคะ ไม่เคยมาทางนี้นานแล้ว มาทักทายค่ะ สบายดีกันทุกคนไหมคะ ดูเสียงกา เสียงนกเสียงกา ยายอรเดินไปทำงานจ้ะ เดินไปขึ้นรถ เดินขึ้นไปรถไฟ จำกันได้ไหมเปล่าน้อ ไปดูทางนู้นดีกว่า ทางเดิน ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงมาแล้ว เดินไปทำงานดีกว่า เอา 2 นาที 2 นาที สวัสดีค่ะ ช่างบ้านนอก สวัสดีจ้า จำยายอรได้บ่ จำยายอรได้ไหม บ่เคยได้ไปเยี่ยมทักทายไผเลย ไม่ค่อยได้มาทางนี้นานแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาทักอันยายเด้อ กำลังย่างไปทำงานจ้ะ สวัสดีครับ แม่น <laughs> แม่นจ้า เพิ่นให้มาไลฟ์สดก็เลยมาไลฟ์สด ยายสิไปทำงาน ยายอรจะไปทำงานจ้า ก็เลยไลฟ์สด เขาบอกว่าไม่ต้องนานก็ได้แค่ 2 นาที เพิ่นว่า ไลฟ์ 2 นาทีก็พอ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กำหนดเวลาว่าซั่น เพิ่นว่า จะได้รับรางวัลด้วยนะ เพิ่นว่า ไลฟ์แบบตั้ง ไลฟ์สดแบบแนวตั้ง ยายอรบ่ได้มาทางพี้ ยายอรไม่ได้มาทางนี้จ้ะ อยู่ทางนู้น อยู่ทางบ้านฟ้า อยู่ทางบ้านฟ้าจ้ะ สำบายดีบ่ น้องอันชื่ออิหยังล่ะ เจ้าชื่ออิหยัง <laughs> สวัสดีครับ ยายอรผมหงอกหมดแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายปี ผมหงอกเต็มหัวเลย สบายดีบ่จ้า <laughs> ยังไม่ผ่านบ่ คือสิว่าบ่ผ่าน อีหยังบ่ทันได้ผ่าน ฟ้าวก็ฟ้าวเด้นี่ ย้านบ่ทันรถไฟ สวัสดีทุกท่านนะคะที่มารับชม <laughs> บ่ได้มาโดนจนเฒ่า มาอีกทีแก่แล้วผมหงอกเต็มหัว สวัสดีค่ะ หยังนี่ ตำ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานะจ๊ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจคนแก่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบ่ทันรถไฟ จะเดินไปขึ้นรถไฟ เริ่มหนาวแล้ว หนาวแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกๆคนเด้อ บ่ค่อยได้มาทางนี้อีหลีเด้ ไปอยู่แต่บ้านสีฟ้า ไม่ค่อยมีเวลาด้วย ไปเฮ็ดมาก็ขี้คร้าน ทำไปทำมาก็ขี้เกียจจ้ะ ถึงสถานีแล้ว สู้ๆ นะ สู้ๆ เหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ถึงสถานีแล้ว สถานีรถไฟ เฮ้ย อย่างนี้ทุกวันแหละ คนอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้สบายนะคะ ก็ไปทำงานหากินเหมือนบ้านเรานั่นแหละ คนอยู่เมืองนอกแฮ่งลำบาก ทั้งลำบากทั้งขยันนะคะ คนอยู่เมืองนอก แต่ว่ารายได้มันก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ รายได้มันก็ดีกว่าบ้านเราอยู่ บ้านเราก็หากินลำบาก ของก็แพง ทางนี้ของก็แพงคือกันจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เห็นไหม ใบไม้กำลังสีสวย ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยๆ ยายอรจะไปทำงานกับเพื่อนนะเนี่ย วันนี้ดูสิคะบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ 8 โมง 45 ขอบคุณครับ เป็นจั่งใด อัน พี่ผ่านแล้ว ยายอรผ่านแต่โดนแล้ว แต่ว่าอันช่องสีฟ้า ส่วนตัวยายอรยังไม่ผ่าน แต่อีกอันหนึ่งผ่านแล้ว อีกอันหนึ่งผ่านแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ น้องช่างบ้านนอก ยายอรผ่านนานแล้ว อันนี้นั่น ผ่านตั้งแต่ตอนนู้น ผ่านไปสองรอบ ได้เงินไปสองรอบแล้ว ผ่าน 4 ปีได้เงินแค่สอง <laughs> ผ่าน 4 ปีได้เงินแค่สองรอบ อันโตได้เงินไป ได้เงินกับเขาไป ช่างบ้านนอก ได้เงินกับเขาไหม แค่นี้เด้อจ้า รถไฟสิมาแล้ว ขอบคุณนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ ไปแล้ว เอา วันใดเนาะ บัดนี้ปิด